ถุงมือ
สวัสดีตอนเช้าครับผมเช้านี้นะมาภรรยาพามาเก็บ ฟักทองกับมะนาวนะมะนาวลูกใหญ่ๆนะฮะเป็นมะนาวหนังนะครับผมไหนเจ้านี่หันมายิ้มหน่อยสวยๆ
ระวังหนามมัน
<laughs> ตัดลูกที่สองครับผม
ระวังหนาม
ลูกที่สองประมาณสัก2 กิโลนะฮะ ไปเจ้านี้ไปฝั่งโน้น
ตัดพอแค่นี้ก่อนก็ได้
นะฮะ
แล้วค่อยเอาไว้กิน
ตัดเอาไปเก็บเดี๋ยวเจ้านี้จะหาไม่เจอ
ข้างใน
มันมีอยู่บนโน้นอยู่ เช้านี้จะตัดได้ประมาณสัก 3-4 ลูกนะ อันนี้ขึ้นอยู่บนค้างของ ตำลึงนะครับผม ลูกนี้เล็กประมาณสัก1 กิโล
มองไม่เห็น
นะฮะ เอาเจ้านี่
มีอีกไหม
ลูกนี้มาซ่อนอยู่ข้างบนเนี่ย
อ๋อมีไว้ข้างหลัง
<laughs> อีกลูก นะฮะอีกประมาณสัก1 กิโล นะครับผม วันนี้จะตัดไปแค
อ๋อแค่นี้นะ
่4 ลูกนะฮะ ที่เหลือเดี๋ยวเจ้านี้ค่อยตัด นะครับผม
ไม่โดน
ปลูกไว้ก็ได้กินนะครับผม ฟักเนี่ยประมาณสัก3 เดือน เศษๆก็ได้กินแล้วนะฮะมีลูกใหญ่ๆอยู่ 8-9 ลูกนะครับผมนะฮะ ก็ปลูกไว้ใส่ไว้ให้มันแน่นๆโน้นนั่นนี้นะฮะแบ่งกันกินอันนี้ก็คือตำลึง นะครับผมนะฮะ เช้านี้ก็สวัสดีครับ